ครับคุณประสิทธิ์บุญเกิดนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนของคุณประสิทธิ์บุญเกิดนะครับที่อำเภอตาแพนะครับบ้านสวนเทศนะครับ จังหวัดสตูลนะครับ คุณประสิทธิ์ครับ หลังจากที่คุณได้ใช้เกตโกดแล้วประทับใจอย่างไรบ้างครับ เชิญครับ
ประทับใจมากก็คือ ลูกไล่ไรสมบูรณ์ดีครับ ลูกใหญ่แต่ไล่ใหญ่ น้ำหนักดีครับ ทางไรก็นิ่มดี ใบเขียว ดินไรก็ดีครับ แต่ว่าเราเล็ดดินไรก็รักยางขึ้นดีครับใส่เดือนไรก็
ครับ
สมบูรณ์ดีครับผม
ครับปาล์มนี้มันกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปีนะครับ
ผมใส่เกโกรดมา ประมาณ3 วดก็ประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
บางประเทศครับ คือตรงเนี้ยครับที่ว่าเราใช้แล้วเนี่ยความประทับใจเนี่ยมันเกิดจากน้ำหนักนี่น้ำหนักมันเพิ่มมากไหมครับ
ก็เพิ่มขึ้นเยอะครับเพราะว่าตะไลได้ก็มันเยอะก็น้ำหนักก็มันต้องเพิ่มครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ลูกได้ก็สมบูรณ์ครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับผมครับ
โอเคครับผม